อย่าดูถูกวันธรรมดา เพราะบางวันธรรมดาคือวันที่อัลลอฮ์รับดุอาเรา วันธรรมดาอาจไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ ไม่มีข่าวดี ไม่มีคำตอบจากดุอา แต่รู้ไหม บางทีวันแบบนี้แหละ คือวันที่อัลลอฮ์ทรงฟังเรามากที่สุด วันที่เราอยู่เงียบๆ แต่หัวใจยังไม่เลิกหวัง วันที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่เรายังยกมือขึ้นขอพระองค์ในความเงียบสงัด นั่นแหละคือวันแห่งศรัทธาที่แท้จริง เพราะอัลลอฮ์ไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษถึงจะรับดุอาของเรา แต่บางครั้งพระองค์รับในวันที่เราคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ในอัลกุรอานกล่าวว่า และเมื่อปวงบ่าวของข้าถามถึงข้า แท้จริงข้าอยู่ใกล้ ข้าตอบรับคำวิงวอนของผู้วิงวอน เมื่อเขาวิงวอนต่อข้า อย่าคิดว่าชีวิตต้องพิเศษเสมอ เพราะบางวันธรรมดาก็กลายเป็นวันที่สวรรค์ตอบกลับโดยที่เราไม่รู้ตัว อย่าดูถูกวันธรรมดา เพราะบางวันธรรมดาธรรมดาอาจจะเป็นวันที่ดุอาของเราไปถึงสวรรค์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์